ครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกคน FC ทุกคน FC ที่น่ารักนะครับ ของช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูผักนะครับ ที่ปลูกไว้ ตอนนี้เราจะเก็บนะครับ เก็บไปให้พี่น้องแบ่งกันกินนะครับ อยู่แบบพอเพียงนะครับ อยู่แบบพอเพียงและเพียงพอนะครับ เพราะว่าเราจะเข้าไปเก็บผักกันนะครับเนาะ ไปเตรียมตามเข้าไปดู ตอนนี้ก็ประมาณจะ 4 โมงแลงนะครับเนาะ จะพามาเก็บผักนะครับ ผักกาดขาวนะครับ ผักกาดห่อนะครับ
นี่พ่อตา
มากับยายหนู บัดนี้พ้อหน้ายายหนูหลายนะครับ บัดนี้พ้อหน้าเนี่ยยายหนูโดนแล้วนะครับ นี่ครับผักกาดขาวนะครับเนาะ
นี่
เพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือแตงนะครับ แตงคอยเป็นแตงนะครับ แตงนะครับ
นี่บักแตง
แตงแตงแตง
ถ้าเธอกินได้ยัง
ยังครับ ครับกระเทียมงามบ่ กระเทียมงามบ่ครับ กระเทียม โอ้ย งามแฮงนะครับ กระเทียม กระเทียมงามงาม โอ้ย งามแฮง
ถ้าเธอบักแตงกินได้ยัง
ยังครับนี่ ผักกาดขาวนะครับนี่ จะมาตัดผักกาดขาว กินแปะซะครับ
กินไปซะมันเลยอ่ะ
กินแปะ
เหลือเลยตอนเนี้ย
ซะ กินแปะซะ
กับบักแตงแตงนิดนึง
ตอนนี้ยายหนูกำลังเก็บถั่วนะครับ ถั่วกับเราต้องเก็บนะครับ ก็ซั้นมันจะแก่ก่อนนะครับ ไปเบิ่งยายหนูเก็บถั่วกัน
โอ้ยบ่ดกเลย
บ่ค่อยดก
พอได้กิน
บ่เฒ่า บ่ค่อยดกบ่
พอได้กินมันบ่ดุมันหลาย
ครับแตง แตงกวานะครับ หน่วยเขียวก็มีได้ เนี่ยบ่เห็นกับแกถิ่มซื่อได้ แล้วนี่ก็พริกนะครับเนาะ นี่ก็ แตงไทย ยังบ่ทันออกหมากอยู่บ่ทันติดอยู่ครับ ยังไม่ทันติดเลย บรรยากาศสวยนะครับ กะหล่ำก็กำลังจะห่อนะครับ กะหล่ำกำลังจะห่อ อันนี้แปลงกระเทียมนะครับ นี่ผักชีนะครับ ผักชีปลอม นะครับ หรือว่าผักหอมกุ้งนะครับ ตัวนี้ปลูกก่อนนะครับ ออกดอกเลยนะครับ ปลูกงวดแรกนะครับ ปลูกงวดแรกออกดอกเลยนะครับ ปลูกงวดแรกออกดอกไปแล้วครับ เอ้ยหนูหวัดดี FC ข่อยแน่ เท้า หวัดดี FC ข่อยแน่เร็ว หวัดดีเจ้าก่อน
ฮะ
หวัดดีก่อนหวัดดี FC แน่
โอ้ย
ข้าวเดียวหวัดดี
สวัสดีค่ะ มาเก็บผักนำกันเนาะค่ะเนาะ เก็บผักไปกินเมียงป่าโอ้ย
สีหอมดึงเอาเลยนะครับ เอามีดมาซื่อๆเด้ มีดมาบ่ตัดดึงเลย อันนี้แมงลักนะครับผักอีตู แมงลักหรือว่าผักอีตูนะครับ อันนี้ปลูกงวดก่อนก็เป็นดอกไปแล้วผักชีนะครับปลูกงวดก่อนก็เป็นดอกไปแล้วนะครับ นี่พริกนะครับ พริกนะครับ กำลัง ใหญ่สวยงามเลยนะครับ กำลังงามนะครับพริก นะครับ อันนี้ก็ต้นกระท่อมนะครับเบิ่งดีแล้วครับ ต้นนี้ก็ใหญ่ไวเติบนะครับ กระท่อม นะครับ นี่ก็ต้นมะนาวนะครับ มะนาวมะนาว มะนาวมะนาวผลใหญ่ๆ แตง นี่นะครับตาม ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะ สวนปลูกกิน นะครับ
ยังบ่เป็น บ่ห่อ
มาห่อบ่เฒ่า บ่ห่อบ่ เขาเอาพันธุ์ปลอมให้ที่นี่
กาดบ่ห่อเอาห่อไปให้ไก่นี่เด้อนี่เด้อ ปลูกให้ไก่ ปลูกให้ไก่ ปลูกน้าโผด
นี่หนูว่ามันบ่ห่อนะครับว่าปลูกนาปลูกที่นะครับ ครับก่อนอื่นผมก็ขอขอบคุณนะครับ พี่วรภานะครับช่องรักนะครับเนาะ
มันบ่ห่อเห็นบ่
ที่ คอยบอกคอยสอนน้องชายนะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่โหระพานะครับ โหระพาชาแนลนะครับพี่โหนะครับเป็นคนคอยสอนนะครับ สอนน้องสอนนุ่งมาตลอดนะครับ ให้ความเมตตา เอ็นดูนะครับสงสารนะครับ พี่โหระพา พี่โหระพานะครับ ถั่วนะครับ ถั่วก็พอดีตำนะครับ แล้วครับผมก็ขอขอบคุณ FC นะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามช่อง YouTube นะครับ ช่องนักล่าเห็ดชาแนลทุกคนนะครับ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าหากว่าท่านนะครับ ถ้าหากว่าท่านเข้ามาชมนี่คลิปนี้นะครับ ถ้าถืกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนักล่าเห็ดชาแนลด้วยนะครับ ผมก็จะขอลงคลิปนี้ไว้เพียงแต่เท่านี้นะกัน ตอนนั้นนะครับเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีปีใหม่ครับ 2565 สวัสดีนะครับทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
เอาผักอีตู่คือเหลืองเขาเหลืองเขา
สวัสดีครับ